ครับ สวัสดีครับ ก็จะมารีวิวโน้ตบุ๊ก ASUS Vivo 16 นะครับ Vivobook 16 เดี๋ยวมาเริ่มการแกะกล่องกันเลยนะครับ ในตัวก็จะมีแถม กระเป๋ามาให้นะครับ ในโน้ตบุ๊กนี้ที่สั่งมา อันนี้จะเป็นของเขาเลยครับ ของกระเป๋า ASUS ที่เขาแถมมาให้ แล้วเดี๋ยวข้างในก็จะมีโน้ตบุ๊กมานะครับ อันนี้ โอเค อันนี้ก็ ASUS Vivo 16 นะครับ Vivobook 16 ข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ โอเค จะมีใบปลิวที่แถมมาให้ แล้วก็อันนี้ เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ข้างในจะมีคู่มือมาให้นะครับ ในนี้คู่มือการใช้ แล้วก็ การใช้งานต่างๆของโน้ตบุ๊กนะครับในนี้เพราะที่เขาจะแถมมาให้มา ข้างในก็จะมีภาษาไทยให้ครับคู่มือนี้ แล้วก็ข้างในก็มีแถมอะแดปเตอร์มาให้ขนาดเล็กครับอันนี้ก็สะดวกต่อการ พกพามากเลยนะครับในส่วนนี้ โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับที่เขาจะมีให้มา กล่องกระเป๋าแล้วก็ โน้ตบุ๊กแล้วก็อะแดปเตอร์ แล้วก็คู่มือให้นะครับในส่วนนี้ ครับ อันนี้ก็แกะไอ้ผ้าที่ห่อมาแล้วนะครับในโน้ตบุ๊กนี้ เดี๋ยวเปิดข้างในดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ส่วนสเปคก็ ส่วนโน้ตบุ๊กนี้ก็จะเป็นสี Indie Black ระบบปฏิบัติการเป็นWindows 11 CPU Intel Core i5 12500H นะครับ Processor อันนี้ก็จะมี Core 12 Core ครับ เป็น 4P บวกกับ 8E นะครับ เป็นPerformance Core 4 ตัวครับ 4 Core แล้วก็ไอตัวของ Core ทั่วไปก็มี 8 Core ครับ ก็รวมเป็น 12 Core นะครับ ส่วนกราฟิก GPU ก็ใช้ Intel Iris Xe Graphics นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดจอแยกของตัวโน้ตบุ๊กที่ซื้อvivo ครับอันนี้ แล้วก็ในตัวของโน้ตบุ๊กก็จะมีอันนี้ในส่วนของสแกนนิ้วครับ อันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของระบบความปลอดภัยให้นะครับในส่วนนี้ แล้วก็จะในโน้ตบุ๊กก็จะมีป้องกันพวก anti พวกแบคทีเรียมาให้นะครับในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของโน้ตบุ๊ก ส่วนจอภาพก็มีขนาดประมาณ 16 นิ้วนะครับ จอใหญ่ แล้วก็ในตัวของจอก็จะมีป้องกันการแสงสะท้อนให้นะครับ แล้วก็หน่วยความจำหรือ ROM ก็เป็น 16 กิกนะครับ DDR4 ส่วนฮาร์ดดิสก์ก็เป็นM.2 512 กิกนะครับ ทีนี้ SSD แล้วก็ส่วนของกล้องที่เขาให้มานะครับ กล้อง อันนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ในส่วนของกล้อง กล้องจะมีความชัดเป็น HD นะครับ 750 ส่วนน้ำหนักของโน้ตบุ๊กก็ถือว่าเบาอยู่นะครับ 1.80 1.88 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนนี้ก็เอามันไปพกพาสะดวกการทำงานมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็กำลังเปิดตัวของในส่วนของคอมนะครับ